ทที่ ยี่สิบ หัวหน้ากิลอสรพิษโลหิตยากจน ดวงตาของประธานกิลอสรพิษโลหิต มู่หยางเปลี่ยนเป็นเย็นชา ฉันไม่ได้ยืมเงินจากคุณ ฉันถามคุณคุณพบเหยื่อที่ดีเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ เรายังสั่งให้คนของเรามองหาเหยื่อด้วย รองประธานาธิบดีไลโหมวออธิบายว่า แต่ท่านประธานคุณก็รู้เช่นกันว่าเหล่าเทพแห่งความว่างเปล่าในเมืองหูหยางระมัดระวังอย่างมากที่จะไม่เปิดเผยสมบัติของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะเลือกเหยื่อที่เหมาะสม ในศตวรรษที่ผ่านมาฉันสังหารเทพแห่งความว่างเปล่าไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัวและได้รับทรายจักรวาลทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย เม็ดฉันจะแบ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ และคุณจะได้รับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันมอบมันให้กับคุณแล้ว ในศตวรรษที่ผ่านมาฉันฆ่าเหยื่อไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวและได้รับทรายจักรวาลไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เม็ดฉันยังให้สิ่งที่คุณสมควรได้รับด้วย รองประธานาธิบดีมู่หลินกล่าวว่า เราทุกคนได้ทำสัญญาเชิงสาเหตุ เราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ จะโกหก มู่หยางพูดอย่างเย็นชา สิ่งที่ฉันต้องการคือเหยื่อที่ดี ไม่ใช่เหยื่อที่น่าสงสารเหล่านี้ รองประธานทั้งสองคนส่ายหัว หากคุณไม่สามารถหาเหยื่อที่ดีได้ พระราชวังของเจ้าเมืองได้กำหนดผลกำไรไว้แล้ว รองประธานาธิบดีไหลโม่กล่าวว่า จำนวนสถานที่ที่สามารถสังหารได้ในเมืองนั้นมีจำกัดมากและเหล่าเทพแห่งความว่างเปล่าก็ระวังให้มากแม้ว่าพวกเขาจะได้สมบัติมาพวกเขาก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ รองประธานาธิบดีมู่หลินกล่าวอย่างเป็นกังวล ท่านประธานคุณทำเงินได้เพียงพอแล้วตั้งแต่เราก่อตั้งสมาคมงูหลามโลหิต ฉันไม่เคยเห็นคุณกังวลขนาดนี้มาก่อน ทำไมช่วงนี้คุณถึงวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เขาและประธานาธิบดีมาจากกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน และพวกเขาก็เดินไปที่เมืองหูหยางด้วยกัน เขาสามารถพูดได้หลายอย่างที่รองประธานาธิบดีหลายโหเม่ไม่กล้าพูด แล้วค่าที่พักที่เรียกเก็บล่ะ หัวหน้ากิลบลัดไพทอนถามว่าจะเพิ่มได้ไหม เทพเจ้าที่แท้จริงจำนวนมากในเมืองนี้หาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์แปลกหน้า ทุกครั้งที่ออกไปเสี่ยงโชคก็จะกลับเข้าเมืองเพื่ออยู่อย่างสงบสุข นอกจากการช้อปปิ้งเป็นครั้งคราวใน ในเมืองพวกเขามักจะไม่สามารถออกมาอย่างสันโดษได้ เราไม่มีค่าที่พักเลย รองประธานาธิบดีไหลโม่ส่ายหัว มีการเติบโตโดยรวมหรือไม่ มู่หยางถาม ไม่ ไหลโมส่ายหัว ศตวรรษนี้คาดว่าคงจะเสื่อมถอยลงบ้าง ขยะเพียบ มู่หยางโกรธมาก อสรพิษเลือดมีคนใต้บังคับบัญชามากมายเพียงเพื่อให้พวกเขาค้นหาเหยื่อที่เหมาะสมในเมืองและเรียกเก็บเงินค่าครองชีพ หากพวกเขาไม่สามารถหาเหยื่อได้ค่าครองชีพก็จะลดลงในปีนี้ด้วย อะไรล่ะการใช้ขยะเหล่านี้ คนไร้ความสามารถเหล่านั้นควรถูกไล่ออกจากสมาคมอสรพิษโลหิต ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกน้องก็ค่อนข้างสูงเช่นกัน ผู้ใต้บังคับบัญชายังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัย หนึ่งวินัยและหนึ่งคริสตัลแห่งความโกลาหล ให้กับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองด้วย นอกจากนี้ผู้ใต้บังคับบัญชายังต้องการทรัพยากรการฝึกอบรมอีกด้วย ดังนั้นค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อศตวรรษในการเลี้ยงดูผู้ใต้บังคับบัญชาระดับเทพที่แท้จริงจึงอยู่ที่ประมาณ สาม เคออสคริสตัล ยิ่งผู้ใต้บังคับบัญชาแข็งแกร่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูก็จะยิ่งสูงขึ้น พลังมืดอันมหึมามีต้นทุนการดำเนินงานสูง ท้ายที่สุดแล้วคุณไม่สามารถปล่อยให้พระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์เข้ามาโดยเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัยจากผู้อยู่อาศัยจำนวนมากได้ใช่ไหม การหาแกะอ้วนไม่ใช่เรื่องง่าย คฤหาสน์ของเจ้าเมืองมีกฎเกณฑ์ตราบใดที่เทพเจ้าที่แท้จริงเหล่านั้นอาศัยอยู่ในถ้ำ คฤหาสน์ของเจ้าเมืองจะรับประกันความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ และในหลายๆสถานที่ในเมืองหูหยางก็ยังมีเทพเจ้าที่แท้จริงอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากเราดำเนินการเราจะถูกค้นพบโดยเทพเจ้าที่แท้จริงอื่นๆ เมื่อมีหลักฐานยืนยันแล้ววังของเจ้าเมืองก็ต้องจับฆาตกรด้วย มู่หลินส่ายหัว วังของเจ้าเมืองใช้วิธีการต่างๆเพื่อรับรองความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยเหล่านั้น แอละมันจะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเราในการเก็บค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัย ที่พำนักของเจ้าเมืองเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นภาษีอย่างเป็นทางการและจะต้องชำระโดยเทพเจ้าที่แท้จริงทุกองค์ แต่เมื่อชำระแล้วว่าจะมีความคุ้มครองต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นเหตุให้เทพเจ้าที่แท้จริงหลายองค์ปรารถนาที่จะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ กองกำลังแห่งความมืดกำลังเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัยเช่นกัน แต่ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงพวกเขา เช่นฉันมักจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่ที่มีเทพเจ้าที่แท้จริงมากมายและแม้แต่กลุ่มเทพที่แท้จริงก็ยังแสดงร่วมกัน ฉันกำลังสนับสนุนบลาดไพทอนคลับแต่คุณสองคนควรคิดอะไรบางอย่าง ดวงตาของประธานกิลมู่หยางดุร้าย จะหาเหยื่อที่ดีได้อย่างไร จะเก็บค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมได้อย่างไร มาหาทางกันเถอะ รองประธานทั้งสองคนพูดแต่งูหลามเลือดทำงานมานานแล้วและวิธีการที่มีอยู่ก็ใช้มานานแล้ว ฮะ จู่ๆประธานมู่หยางก็มองออกไปข้างนอก โมลี่เหมิงอยู่ที่นี่คุณสองคนออกไปก่อน เอาล่ะ รองประธานทั้งสองไลโหมวอและมู่หลินถอนหายใจด้วยความโล่งอกและจากไปทันที ในไม่ช้าชายวัยกลางคนที่มีเขาสีม่วงสี่เขา โมลี่เหมิง ก็เดินเข้ามา มาที่นี่เพื่อเก็บเงินอีกแล้ว ประธานาธิบดีมู่หยางถอนหายใจ ถึงเวลาที่ฉันจะมอบทรายจักรวาลห้าหมื่นเม็ดจากยุคนี้ให้กับคุณ โมลี่เมงมองดูเขา คุณจะไม่จ่ายเงินให้กับหลัวเหอสองหมื่นทรายจักรวาลและคุณไม่สามารถส่งมอบมันได้ใช่ไหม ประธานกิลมู่หยางส่ายหัว มันเป็นทรายจักรวาลเพียงห้าหมื่นเม็ดแน่นอนว่าฉันสามารถจ่ายได้แต่โมลี่เหมิงสำหรับดินแดนเล็กๆของกิลอสรพิษโลหิตของฉันฉันต้องจ่ายทรายจักรวาลห้าหมื่นเม็ดทุกๆศตวรรษก็ไม่เหมือนกันมาก ไม่น้อยไปกว่านี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีทาง โมลี่เมงมองดูเขาและหัวเราะเบาๆ เว้นแต่ว่าคุณจะยุบสมาคมงูหลามโลหิตและสละดินแดน กฎของเมืองหูหยางคือไม่ว่าพลังมืดใดก็ตามที่ควบคุมดินแดนจะต้องชดใช้ทรายจักรวาล นี่เป็นของถึงห้าตระกูลหลัก ประธานาธิบดีมู่หยางรู้สึกหดหู่ใจมาก เมื่อเขาต่อสู้เพื่อดินแดนร่วมกับกองกำลังความมืดอื่นๆ เขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับห้าตระกูลหลัก และถูกลงโทษโดยห้าตระกูลหลักในครั้งนั้น เขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนั้น และในที่สุดก็ถอยออกไปก่อนที่ห้าตระกูลหลักจะยอมทน เขา ในกรณีนี้สมาคมอสรพิษโลหิตสามารถฆ่าผู้คนได้มากขึ้นในแต่ละยุคหรือไม่ ประธานกิลมู่หยางกล่าวว่า อัตราการเสียชีวิตในเมืองในแต่ละยุคไม่สามารถเกิน หนึ่งพัน ได้ อัตราส่วนนี้ต่ำเกินไปเทพแท้จริงเทพแท้จริง แห่งความว่างเปล่าจะเกิดความขัดแย้งและการต่อสู้กันในเมืองเป็นเวลานานและอัตราการเสียชีวิตตามปกติก็เกือบถึงหนึ่งในพันมีสถานที่น้อยเกินไปที่เราจะฆ่าได้ ไม่เกินหนึ่งในพัน โมลี่เมงพูดอย่างสงบ ในศตวรรษที่ผ่านมางูเหลือมเลือดของคุณสังหารเทพเจ้าที่แท้จริงมากกว่าหนึ่งล้านองค์ในเมือง และคุณควรจะสังหารเทพเจ้าที่แท้จริงอันว่างเปล่าหลายร้อยตัว พอแล้ว มีเทพเจ้าที่แท้จริงมากมายในเมืองไฮยังสิ่งที่เราฆ่านั้นน้อยกว่าความตายปกติมาก มู่หยางส่ายหัวและยื่นขวดหยกให้โมลี่เมง ทรายจักรวาลห้าหมื่นเม็ดไม่มากนัก โมลี่เมงรับไปสีหน้าของเขาดีขึ้นและเขาพูดว่า ฉันขอเตือนคุณว่าในช่วงสองสามทศวรรษที่ผ่านมาพวกคุณมีงูหลามสีเลือดที่ไปไกลเกินไปในบางสิ่งบางอย่าง เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้ล่ะ มู่หยางรู้สึกประหลาดใจ อย่าตำหนิฉันสำหรับทุกสิ่ง โมลี่เมงเหลือบมองเขาแล้วหันหลังกลับโดยไม่พูดอะไรอีก มู่หยางเฝ้าดูอีกฝ่ายจากไป ห้าตระกูลหลักในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองนั้นโหดเหี้ยมที่สุด ดวงตาของมู่หยางเย็นชาแต่เขารู้ดีว่าเมื่อเกินขอบเขตแล้ว ห้าตระกูลหลักจะสามารถบดขยี้สมาคมงูหลามโลหิตได้อย่างสมบูรณ์ ค่าใช้จ่ายใดๆ สมาชิกของสมาคมอสรพิษโลหิตทุกคนต้องการทรายจักรวาลจำนวนมากในแต่ละยุคสมัย และห้าตระกูลหลักก็ต้องการทรายจักรวาลเช่นกัน หลัวเหอก็เอาทรายจักรวาลไปสองหมื่นเม็ดเช่นกัน มู่หยางก็รู้สึกว่าเขายากจนมาก โดยรวมแล้วช่วงนี้ไม่ได้ทำเงินมากนัก จิตใจของมู่หยางขยับและการก่อตัวของพระราชวังก็เริ่มเคลื่อนไหว แยกพวกเขาออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง บัสเครื่องหมายตัวหนอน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  กระจกควบแน่นในความว่างเปล่าตรงหน้าเขา และในกระจกก็มีร่างในชุดขาวสวมหน้ากากสีแดง พระเจ้าเจ้าเมคาโลหิต ประธานกิลมู่หยางก็ถ่อมตัวมากขึ้นอีกเล็กน้อย กองกำลังที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสองแห่งในเมืองฮายังโดยธรรมชาติแล้วคือห้าตระกูลหลักในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ซึ่งเป็นกองกำลังปกครองและอีกกองกำลังหนึ่งคือกองกำลังแห่งประเทศอาหาร มีการดำรงอยู่ที่น่ากลัวอย่างยิ่งในกองกำลังประเทศอาหารแฝงที่มีชื่อว่าบลาดคลาว ความขัดแย้งระหว่างกองกำลังของอาณาจักรอาหารและห้าตระกูลหลักในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองนั้นรุนแรงที่สุด และไม่ใช่การต่อสู้เล็กๆน้อยๆเหมือนการเอาชนะพลังแห่งความมืด เหตุใดจู่ๆประธานมู่หยางจึงมองหาฉัน เสียงของซูหยุนสงบราวกับว่าไม่มีความผันผวน ส่วนที่สองของวิธีทรายเลือดเหล็กต้องใช้ทรายจักรวาลหนึ่งล้านเม็ด แต่ฉันไม่สามารถรวมมันเข้าด้วยกันได้จริงๆ มู่หยางประธานกินกล่าวว่า ฉันขอยืมทรายจักรวาลเป็นเครดิตก่อนได้ไหม ฉันจะให้คุณครึ่งหนึ่งก่อนเหรอ เอ็กเชอยุนยิ้มเบาๆ ด้วยวิธีการเพาะปลูกทางสายเลือด การฝึกฝนในอาณาจักรแห่งความโกลาหลนั้นมีขีดจำกัด และวิธีฝึกฝนทรายเลือดเหล็ก เป็นวิธีการเพาะปลูกทางสายเลือดอาณาจักรแห่งความโกลาหล ระดับที่สมบูรณ์แบบ แอลมันเหมาะสมมากสำหรับคุณเช่นวิธีการเพาะปลูกมีประโยชน์มากสำหรับคุณ หากคุณไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักเราคงไม่ให้โอกาสคุณซื้อมัน ฉันรู้แต่ทรายจักรวาลหนึ่งล้านเม็ดนั้นยากเกินกว่าจะหามาได้ ประธานาธิบดีมู่หยางกล่าว คุณทำงานให้กับประเทศอาหารของเรา ดังนั้นคุณจึงมีโอกาสซื้อคุณสามารถลองได้ที่ยันเฟงกิลฮอลล์แต่คุณไม่สามารถซื้อได้เลย เอ็กเชอยุนกล่าว แน่นอนว่าประธานมู่หยางเข้าใจ ชิกัวใจกว้างมากจนเขาเต็มใจที่จะใช้ เทคนิคทรายโลหิตเหล็ก ซึ่งเป็นวิธีการฝึกฝนทางสายเลือดระดับบนสุด ซึ่งทำให้มู่หยางเป็นบ้าโดยธรรมชาติ ด้วยวิธีการฝึกฝนแบบธรรมดาเขาจะสิ้นหวังในอาณาจักรแห่งความโกลาหลไปตลอดชีวิต และวิธีการฝึกฝนสายเลือดที่สมบูรณ์แบบที่สุดนี้อย่างน้อยก็ทำให้เขามีความหวังที่จะกลายเป็นอาณาจักรแห่งความโกลาหล ถ้าคุณบริหารบลัดไพทอนคลับอย่างช้าๆแน่นอนว่าคุณจะได้รับรายได้อย่างช้าๆ ซูหยุนพูดเบาๆ ถ้าคุณต้องการมีรายได้มากขึ้น คุณต้องเสี่ยงลองคิดดูด้วยตัวคุณเอง การติดต่อถูกตัดขาดทันที ประธานาธิบดีมู่หยางคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาได้ติดต่อกับทุกฝ่ายในเมืองหูหยาง และพัวพันกับคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและกองกำลังชิกัวอย่างลึกซึ้ง ธุรกิจปกติในเมืองหูหยางถูกแทรกซึมเข้าไปในวังของเจ้าเมือง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำมากเกินไป ต้องใช้เวลาในการสะสมอย่างช้าๆ หากคุณต้องการทำกำไรมหาศาลคุณต้องเสี่ยงในสายตาของประธานาธิบดีมู่หยาง กลายเป็นผีมากขึ้นเรื่อยๆเล้งกล่าวว่า ตราบใดที่ได้รับกฎทรายโลหิตเหล็ก ฉันจะออกจากเมืองหูหยางทันทีไม่ว่าการต่อสู้ระหว่างคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและกองกำลังของอาณาจักรอาหารจะดุเดือดเพียงใด ฉันจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ขีด ถ้ำแห่งความโกลาหลหมายเลขเก้าหนึ่งสาม บนภูเขาสูงหลัวเฟิงนั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่และดื่มคนเดียว ในความเป็นจริงเขากำลังดำเนินการ วิธีขัดเกลาจิตใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ และจิตใจและจะถูกทำลายและถูกกำจัดออกไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้จิตใจและจะควบแน่นมากขึ้นทุกครั้งที่ควบแน่น นี่คือการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดตามปกติ ภายใต้การทำลายล้างและการทำลายล้างที่รุนแรงอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่มันควบแน่นมันจะต่อต้านการทำลายล้างประเภทนี้โดยธรรมชาติ ความก้าวหน้าในระยะสั้นนั้นไม่ดีเท่ากับวิธีฝึกหัวใจเจ็ดอารมณ์ แต่วิธีฝึกหัวใจทำลายล้างครั้งใหญ่นั้นดีกว่าเพราะสามารถทำได้ในระยะยาวผลจะดีกว่า ด้วยคำแนะนำของพี่เอนโทรปีเทียนหอยันฉันจะสามารถศึกษาทฤษฎีระดับที่สองของแผนที่อันยิ่งใหญ่แห่งความโกลาหลได้อย่างละเอียดในเวลาอันสั้นหลัวเฟิงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎหมาย ดังนั้นเขาจึงเข้าใจมันได้อย่างรวดเร็ว แต่แม้ว่าเขาจะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ แล้วไงล่ะ ฉันจนมาก ฉันไม่สามารถซื้อวัสดุที่จำเป็นสำหรับการกลั่นตัวที่สองได้ หลัวเฟิงก็ปวดหัวเช่นกัน ครั้งแรกที่ฉันได้ขัดเกลาร่างกายของฉัน เพียงเพื่อสร้างรากฐานฉันใช้วัสดุทรายจักรวาลถึงหนึ่งแสนชิ้น ตามอนุมานการกลั่นครั้งที่สองจะต้องใช้ปริมาณวัสดุอย่างน้อยหลายเท่า ครั้งที่สามที่ฉันฝึกร่างกายมันยังคงเพิ่มขึ้นหลายครั้ง ฉันจะหาทรายจักรวาลได้ที่ไหน ลูโอเฟงรู้สึกลำบากใจมากอยู่พักหนึ่ง ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา หากเขาต้องการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาอย่างมีนัยสำคัญ เขาจะต้องฝ่าฟัน เจตจำนงสูงสุดของอาณาจักรแห่งความโกลาหล หรือผ่านการปรับแต่งครั้งที่สองของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาใหญ่เกินไปและพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาบริสุทธิ์อย่างยิ่ง การเติบโตที่เกิดขึ้นจากการขัดเกลาร่างกายแต่ละครั้งนั้นชัดเจนตามธรรมชาติ เพื่อปรับปรุงเจตจำนงของคุณอย่ารีบเร่งคุณต้องฝึกฝนตัวเองอย่างช้าๆเมื่อเวลาผ่านไป หลัวเฟิงรู้เรื่องนี้ ฉันต้องคิดหาวิธีที่จะหาวัตถุดิบสำหรับการฝึกร่างกายครั้งที่สอง อนิจจาฉันยังยากจนเกินไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลูโอเฟงมีความคิดและเริ่มตรวจสอบภารกิจค่าหัวผ่านการอัญเชิญห้องลับของยันเฟงกิลฮอลล์ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ลูกทั้งสามของโมยู ภารกิจฆ่าหัวในดาร์คฮอลล์ของกิลหอยานเฟิงยังแบ่งออกเป็นหลายประเภท เช่นการป้องกันการจ้างงานและการลอบสังหารในหมู่พวกเขาค่าหัวสูงสุดคือภารกิจลอบสังหารอย่างไม่ต้องสงสัย ดูค่าหัวที่สูงกว่าสิ หลัวเฟิงศึกษาภารกิจลอบสังหารขณะดื่ม ภารกิจที่มีค่าหัวสูงสุด สังหารผู้บัญชาการสูงสุดของฮายังลีเจียน โมลี่เซียว ด้วยค่าหัว หนึ่งจุดสอง ล้านคอสมิกแซน ผู้ที่สามารถเสนอค่าหัว หนึ่งจุดสอง ล้านทรายจักรวาลและไม่กลัวคฤหาสน์ของเจ้าเมืองมีแนวโน้มมากที่สุดจากอาณาจักรอาหาร หลัวเฟิงเดาว่า ตามกฎของห้องโถงมืดของห้องโถงสมาคมหอยานเฟิง สำหรับภารกิจลอบสังหาร ค่าหัวจะต้องถูกส่งมอบล่วงหน้า ห้องโถงกิลหอยานเฟิงค่าหัวจะยังคงอยู่ในห้องโถงกิลหอยานเฟิงจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น ทรัพย์สมบัติอยู่ที่นั่นมาช้านานแล้ว ภารกิจที่สองที่มีค่าหัว สังหารผู้นำกองกำลังประเทศอาหาร ซูหยุน ในเมืองหูหยางค่าหัวคือหนึ่งล้านทรายจักรวาล ภารกิจค่าหัวที่สาม สังหารผู้นำตระกูลซู ซูแฟลคอน และค่าหัวคือ ห้าแสนสามหมื่น ทรายจักรวาล ภารกิจค่าหัวที่สี่คือการสังหารปรมาจารย์หุ่นเชิด ชุนหยูยี่ และค่าหัวคือทรายจักรวาล หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ด ขีด ภารกิจค่าหัวที่เจ็ดคือการสังหารหัวหน้ากิลงูหลามโลหิต มู่หยาง และค่าหัวคือ หนึ่งแสนสองหมื่น ทรายจักรวาล ขีด ลูโอเฟงเห็นรางวัลที่มอบให้โดยหัวหน้ากิลอสรพิษโลหิตที่คุ้นเคย และเขาก็อยู่ในอันดับที่เจ็ดศัตรูของหัวหน้ากิลอสรพิษโลหิตคนนี้ค่อนข้างเต็มใจที่จะยอมแพ้ ค่าหัวสามค่าแรกนั้นค่อนข้างสูง แต่หลังจากนั้นก็ลดลงอย่างมาก ลูโอเฟงได้รับข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับเมืองฮายังจากเอนทรอปีเทียนยันดังนั้นเขาจึงรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอำนาจในภารกิจค่าหัวนี้ด้วย โมลี่เซียว ผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาห้าตระกูลหลักในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง และผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพหูหยาง ความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขาแข็งแกร่งมาก กษัตริย์หอยู่ส่งเขาไปนั่งอยู่ในเมืองใหญ่โดยจัดเตรียมสมบัติล้ำค่าของกองทหารที่ดีที่สุดให้เขา และผู้คุ้มกันก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน บุคคลนั้นมีพลังอยู่แล้วและเมื่อเขาเป็นผู้นำกองทัพโมลีเซียวก็น่ากลัวอย่างยิ่ง เอ็กเชอยุน ผู้นำกองกำลังอาหารในเมืองฮายังเขาซุ่มซ่อนอยู่ในเมืองฮายังมาเป็นเวลานานสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับห้าตระกูลหลักในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง และห้าตระกูลหลักก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สองคนนี้แข็งแกร่งมากและมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา พวกเขาทั้งสองต่อสู้กันเองมากกว่าหนึ่งครั้ง ตระกูลซูแฟลคอนอยู่ในอันดับที่สามลูโอเฟงรู้สึกสงสัยเล็กน้อย ตระกูลซูนี้เป็นครอบครัวท้องถิ่นในเมืองฮายังพวกเขาทำธุรกิจเท่าที่ควรและตามหลักตรรกะแล้วพวกเขาไม่มีศัตรูเลยรางวัลสำหรับสิ่งนี้จริงๆแล้วตระกูลซูนั้นเข้มกว่าพวกที่เข้มกว่าผู้นำของกองทัพมีรางวัลสูงสิ่งสำคัญที่สุดคือด้วยรางวัลระยะยาว ห้าแสนสามหมื่น ทรายจักรวาลตระกูลซูยังคงปลอดภัย จากภารกิจลอบสังหารเหล่านี้ลูโอเฟงสามารถมองเห็นทั้งสามคนในเมืองฮายัง โมลี่เซียว เอ็กเชอยุนและซูฮู แน่นอนเจ้าของห้องโถงกิลหอยานเฟิงฉันและคนแก่ที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษในเมืองหูหยางไม่เสนอค่าหัว หลัวเฟิงยิ้ม ผู้ที่ไม่เสนอค่าหัวไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นเช่นนั้น อ่อนแอ คุณควรเลือกภารกิจลอบสังหารอันใด หลัวเฟิงเริ่มคิด งานทหารรับจ้างและงานป้องกันใช้เวลาและพลังงานมากขึ้น แต่ต้องการรางวัลน้อยกว่าแน่นอนว่าฉันต้องเลือกภารกิจลอบสังหาร ผู้นำของกองกำลังแห่งความมืดที่ทำสิ่งชั่วร้ายทุกชนิดสามารถนำมาใช้เป็นทางเลือกได้ หลัวเฟิงคิดว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับการกระทำของเขาโดยธรรมชาติ และฆ่าเฉพาะผู้ที่สมควรถูกฆ่าเท่านั้น และผู้นำแห่งพลังความมืดได้ทำสิ่งชั่วร้ายนับไม่ถ้วน ดังนั้นจึงสามารถเลือกพวกเขาให้เป็นผู้เข้าแข่งขันได้โดยธรรมชาติ ค่าหัวของกิลบลัดไพทอนนั้นน้อยกว่าเล็กน้อย ลูโอเฟงส่ายหัวเล็กน้อย ครั้งแรกที่คุณรับรางวัลคุณจะประสบความสำเร็จตามธรรมชาติ ก็ต้องเตรียมการเช่นกัน ขีด หลัวเฟิงกำลังนั่งอยู่บนหินบนภูเขาสูง ศึกษาเป้าหมายทางเลือกทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งบินเข้ามาใกล้ๆ ท่านอาจารย์ โมโรซ่ากล่าว เสือหยกดำมาเยี่ยม โม่หยูหู หลัวเฟิงประหลาดใจ ท่านอาจารย์กำลังล่าถอยมานานกว่าศตวรรษ และโม่หยูหูก็มาเยี่ยมด้วย โมโรซ่ากล่าวว่า เมื่อรู้ว่าท่านอาจารย์กำลังล่าถอย เขาไม่รบกวนเขาอีกต่อไปนี่เป็นการเยี่ยมครั้งที่สองของเขา หลัวเฟิงยิ้มและพูดว่า ครั้งที่สองเหรอ ให้เขาเข้ามาก่อน ตกลง โมโรซ่าพยักหน้าและอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ท่านอาจารย์เราควรรับสมัครคนรับใช้บ้างไหม รับสมัครคนรับใช้เหรอ เรามุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังในถ้ำ เราสามารถเตรียมไวน์และกินผลไม้ล่วงหน้าได้เป็นครั้งคราว เราต้องการคนรับใช้อะไร หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณไม่ใช่คนรับใช้ของฉันเมื่อคุณออกไปข้างนอกเหรอ อัญญประกาศคู่ โมโรซ่ากระซิบ อาจารย์ชื่อเสียงของคุณในเมืองหูหยางเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และมีคนมาเยี่ยมคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันต้องเฝ้าประตูและรับใช้เป็นคนรับใช้ หลัวเฟิงยิ้ม เมื่อมีแขกมาโมโรซ่าผู้รับใช้เพียงคนเดียวต้องเตรียมไวน์และอาหารชั้นดีและรอเขาอยู่ แม้ว่าโมโรซ่าจะแสร้งทำเป็นว่ามีพลัง แต่เขาก็เป็นสัตว์ร้ายระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ และเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เขาอาจเข้าสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหลเร็วกว่าตัวเขาเอง ดังนั้นเขาจึงไม่เหมาะกับการทำงานบ้านจริงๆ มันเป็นความผิดของฉัน หลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องกังวลฉันจะรับสมัครคนรับใช้ในอีกสองวันข้างหน้า ฉันไม่รีบร้อนขนาดนั้น โมโรซ่ายิ้มและบินไปที่ประตูถ้ำเพื่อพาโมหยูหูเข้ามา โมยูรู้สึกกังวลเล็กน้อยและติดตามโมโรซ่าจนกระทั่งเขาบินไปที่ภูเขาสูง ขอพบฝ่าบาท โมหยูหูทำความเคารพ ในฐานะเทพที่แท้จริงของความว่างเปล่า เขาถือเป็นบุคคลระดับกลางในเมืองหูหยาง พลังแห่งความมืด สมาคมงูเหลือมโลหิต ถูกบังคับให้ก้มหัวโดยเทพเจ้าที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ที่ชื่อว่าหลัวเหอ นี่เป็นข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในทั้งหมด เมืองฮายังเมื่อเร็วๆนี้แน่นอนว่าโมยูก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน หลัวเฟิงนั่งอยู่ที่นั่นอย่างสบายๆและมองไปที่โมหยูหู ทำไมคุณถึงมาหาฉัน ท่านผู้สูงสุดบอกว่าฉันสามารถขอความช่วยเหลือจากท่านผู้สูงสุดได้ โมหยูหูรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่ตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับท่านผู้สูงสุด ท่านเป็นเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์และมีอารมณ์ดี ใช่ฉันสัญญาแล้ว หลัวเฟิงยิ้ม คุณค่าของคำสัญญาของฉันนั้นสูงมาก คุณจะใช้มันหรือเปล่า โมยูพลิกมือของเขาและค้อนสีเทาตัวเล็กๆก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาเขาถือค้อนตัวเล็กๆด้วยความเคารพ อาวุธนี้เป็นกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันกำลังสำรวจสมบัตินอกเมืองและโชคดีที่ฉันพบศพของเทพนิรันดร์สิ่งล้ำค่าที่สุดคืออาวุธที่เทพนิรันดร์ถือไว้ ฉันยินดีที่จะอุทิศอาวุธนี้ให้กับผู้สูงสุด เพียงเพื่อให้ลูกของฉันมีโอกาสได้เป็นสาวก ลูโอเฟงมองไปที่ค้อนขนาดเล็กด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นสมบัติลับของอาวุธระดับเทพที่แท้จริงอย่างแท้จริง ตามการประมาณการของฉันมูลค่าประมาณ หกพัน ทรายจักรวาลคุณซึ่งเป็นเทพแห่งความว่างเปล่าตัวน้อยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จริงๆ และยังเป็นคุณกล้าแสดงมันต่อหน้าฉันเหรอ ฉันไม่กล้าขายสมบัติเช่นนี้ให้กับกองกำลังใดๆเพราะหากข่าวรั่วไหลออกไปทั้งครอบครัวของฉันจะถูกกำจัด โม่อยู่หูมองไปที่หลัวเฟิง ฉันไม่ได้ติดต่อกับเทพเจ้าแห่งนิรันดร์ที่แท้จริงมากมาย สิ่งเดียวที่ฉันไว้วางใจคือสิ่งมีชีวิตสูงสุด ฉันนำทางครั้งที่แล้วและไม่โดนฆ่า ไม่ปล้น เขายังให้โอกาสฉันช่วยด้วย โมอวีหูตัดสินใจว่านิสัยของหลัวเฟิงนั้นคู่ควรกับการเดิมพันของเขา ฮ่าฮ่า หลัวเฟิงโบกมือและหยิบค้อนเล็กๆขึ้นมา ฉันจะไม่รับลูกศิษย์ง่ายๆแน่ พระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์จะไม่ยอมรับสาวกง่ายๆและมักจะให้การทดสอบพวกเขา โม่อยู่หูกล่าวว่า ฉันหวังเพียงว่าท่านผู้สูงสุดจะสามารถให้โอกาสเขาทดสอบได้ ลูโอเฟงกล่าวว่า คุณควรรู้ว่าจะเกิดความขัดแย้งระหว่างบลัดไพทอนกับฉัน ใช่ โม่อยู่หูพยักหน้า ข่าวแพร่กระจายไปทั่วเมืองหูหยาง จากความขัดแย้งนี้โม่อยู่หูยังสามารถเห็นได้ว่าท่านผู้สูงสุดนั้นทรงพลังเพียงใด มันจะเป็นโอกาสอันดีถ้าลูกของคุณเองสามารถบูชาคุณในฐานะครูของคุณได้ ลูโอเฟงกล่าวว่า ในอนาคตฉันจะมีความขัดแย้งกับกองกำลังความมืดอื่นๆอาจมีเทพเจ้านิรันดร์มากมายที่เป็นศัตรูกับฉัน หากลูกๆของคุณติดตามฉันพวกเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง โม่หยูหูแอบตกใจ ตอนนี้จะมีการขัดแย้งกับบลัดไพทอนหรือไม่ เมื่อคุณติดตามสิ่งมีชีวิตสูงสุด คุณจะต้องแบกรับพรและความโชคร้ายทั้งหมด โม่หยูหูตอบอย่างเรียบง่ายและเรียบร้อย เพราะเขารู้ดีว่าเขากล้าเพียงแต่ยื่นค้อนเล็กๆนั้นให้กับหลัวเฟิงเท่านั้น คุณมีลูกกี่คน หลัวเฟิงถาม คุณสามารถเลือกหนึ่งในสามลูกได้ โม่หยูหูนำเสนอหนังสือ นี่คือข้อมูลโดยละเอียดทั้งหมดของฉันเกี่ยวกับเด็กทั้งสามคน หลัวเฟิงโบกมือและรับมัน คุณเตรียมตัวมาดีแล้วแต่ฉันต้องทำให้ชัดเจนล่วงหน้าว่าตอนนี้ฉันจะรับสมัครคนรับใช้เพียงคนเดียวเท่านั้น เขาต้องผ่านการทดสอบถ้าเขาไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ เขาจะไม่กลายเป็นลูกศิษย์ของฉันและการทดสอบจะใช้เวลานานมาก ลูกของฉันโชคดีมากที่ได้เป็นผู้รับใช้ของสิ่งมีชีวิตสูงสุด โม่หยูหูกล่าวทันที ตกลง หลัวเฟิงพยักหน้า ไปพาลูกสามคนของคุณมาฉันจะเลือกหนึ่งในนั้นให้เป็นคนรับใช้ของฉัน โม่หยูหูดูมีความสุขและพูดว่า ฉันจะพาพวกเขามาที่นี่ทันที เขาขอตัวด้วยความเคารพและจากไปอย่างรวดเร็ว อาจารย์ โมโรซ่ามองดูค้อนเล็กๆในมือของหลัวเฟิงและพูดด้วยความไม่เชื่อ คุณจ้างคนรับใช้และได้รับอาวุธลับมูลค่า หกพัน ทรายจักรวาลโดยเปล่าประโยชน์เลยเหรอ หลัวเฟิงยิ้มและพูดว่า ฉันบอกว่าฉันจะรับสมัครคนรับใช้ภายในสองวัน ตอนนี้ฉันกำลังจ้างอยู่ เร็วไปไหม เร็วเข้า โมโรซ่าชม และท่านอาจารย์ท่านมีกำไรมาก ทรายจักรวาล หกพัน เม็ดเขาจะคู่ควรกับการเป็นคนรับใช้ของฉัน หลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันก็เป็นคนรับใช้ของนายเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยที่เขาจะอยู่เคียงข้างฉัน โมโรซ่าพอใจที่ลูกๆของโมอยู่หูสามารถทำงานบ้านได้มากมายในอนาคต โมโรซ่ากล่าวว่า อาจารย์ฉันสามารถช่วยอาจารย์สอนเด็กคนนั้นได้ในอนาคต อาจารย์ไม่จำเป็นต้องกังวล ด้วยวิธีนี้เขาจะมีอำนาจมากขึ้นในการสอนเด็ก เอาล่ะถ้าคุณยอมรับลูกศิษย์คุณจะเป็นนายคนที่สองของเด็ก หลัวเฟิงกล่าว แต่ฉันจะไม่รับลูกศิษย์ง่ายๆหากเขาไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดขั้นต่ำได้ เขาจะเป็นคนรับใช้ไปตลอดชีวิตชีวิต โมโรซ่าพยักหน้า ให้ฉันสอนกับอาจารย์เกณฑ์การรับลูกศิษย์ต้องสูงกว่านี้ ขีด โมยูหูกลับบ้านบ้านของเขาเป็นบ้านถ้ำเล็กๆในสถานที่ธรรมดาเดิมทีเขาซื้อมันในราคา หนึ่งพัน คริสตัลแห่งความโกลาหลซึ่งถือว่าธรรมดาในหมู่ที่อยู่อาศัยของเทพแท้จริงแห่งความว่างเปล่า ท่านพ่อ เทพทั้งสามกำลังรออยู่พวกเขารู้ว่าพ่อของพวกเขากำลังจะไปเยี่ยมเทพที่แท้จริงนิรันดร์ หลัวเหอ เมื่อพวกเขาเห็นพ่อของพวกเขากลับมา ทั้งสามก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย โมยูมองไปที่เด็กทั้งสามด้วยรอยยิ้ม ในทวีปต้นกำเนิดความรักนั้นหรูหรามาก ท้ายที่สุดแล้วเป็นเรื่องยากมากสำหรับเทพเจ้าที่แท้จริงส่วนใหญ่จะมีชีวิตอยู่และฝึกฝน ไม่ต้องพูดถึงการหาภรรยาและมีลูก โมยูหูโชคดีเขาได้พบกับความรักในชีวิตและเลี้ยงดูลูกสามคนด้วยกัน นับตั้งแต่ภรรยาของเขาเสียชีวิต โมยูหูใส่ใจลูกสามคนของเขาซึ่งมีความสำคัญมากกว่าชีวิตของเขาเองเป็นส่วนใหญ่ สร้างซุนหลัวเหอสัญญาว่าจะให้โอกาสคุณ เขาจะเลือกหนึ่งในสามคนของคุณให้เป็นคนรับใช้ โมยูหูกล่าวว่า มาเป็นข้ารับใช้และผ่านการทดสอบมากมายก่อนที่คุณจะได้เป็นศิษย์ของท่านหลอดหลัวเหอในที่สุด หากคุณไม่ผ่านการทดสอบคุณจะกลายเป็นสาวก ไม่ใช่สาวกของพระเจ้าที่แท้จริงนิรันดร์ พวกเราเข้าใจ โอกาสนี้หายากและเราจะต่อสู้เพื่อมัน พี่น้องทั้งสามเติบโตขึ้นมาในเมืองฮยังและรู้ดีว่าโอกาสนี้มีค่าเพียงใด โม่อยู่หูพยักหน้า ไปกันเถอะ